นะครับ มื้อนี้พ่อเฮงก็มาขอโชคกับปู่นะครับ ตัวเลขแรกเป็นเลขสามเด้อครับเด้อ ชัดเจนเนาะครับเนาะเป็นเลขสาม แต่ว่าธูปตรงนี้เป็นสีพองๆขึ้นนะครับสาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่เด้อ กลับมาลุ้นไปนำกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ ทางช่อง YouTube ข่าวไทบ้าน มื้อนี้พ่อเฮงพามาขอ โชคลาภกับปู่ มาไหว้ปู่ ขอให้ลูกหลานมีโชคลาภเด้อปู่เด้อ ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภในวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อ ตอนนี้เห็นเลขสามแล้วตัวหนึ่ง ตัวเลข เห็นเลขสามขึ้นมาแล้ว เอาขอลุ้นให้เป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งผลเด้อปู่เด้อ หรือว่าเป็น สามตัวเลขท้ายหมุนสองครั้ง หรือว่าเป็นเลขท้าย สองครั้งก็ได้ ขอให้เพียงว่าให้เป็นโชคลาภเด้อปู่เด้อ ขอเพียงว่าเป็นโชคลาภกับลูกหลาน กระรุ่น ต่อไปนะครับ ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใด เพิ่นสิให้เลขหยังขึ้นมา รุ่นไปนำกันเบิ่งไปนำกันครับ ขอเพิ่งบารมีปู่เพราะว่างวดนี้สัญจร งวดนี้เป็นสัญจร ก็บ่แน่นอนนะครับ ปู่เพิ่นอาจสิให้สามตัวตรงเลยก็เปลี่ยนได้ในงวดนี้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละท่านแต่ละคน ทุกคนมีความเชื่อเป็นของเจ้าของเด้อครับเด้อ มีความเชื่อเป็นของเจ้าของ อ่า ผู้ที่เชื่อกับผู้ที่บ่เชื่อก็มีนะครับก็สิมีผู้เชื่อกับผู้ที่บ่เชื่อ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ ความเชื่อของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ พ่อเฮงก็มีความเชื่อของพ่อเฮง ก็จังค่อยได้ขึ้นองค์ปู่ไว้ กับบ้านพ่อเฮงไว้ให้เพิ่น ปกปักรักษาด้วยความเชื่อความศรัทธาเรื่องโชคลาภ แล้วก็เรื่องบารมีของเพิ่น การทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองไป ธุรกิจการงานทุกอย่างก็เจริญรุ่งเรืองพี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดมีความเชื่อก็ อ่ะ สาธุเอานะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา มีความเชื่อเป็นของตัวเอง นะครับ ที่เมื่อหันเห็นเลขสามแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเฮงกับสีพามา เบิ้งตัวที่สองนะครับ กำลังเห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาแต่กับบ่รู้ว่าจะเป็นตัวใด พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นช่องน้อยๆคันบ่กดแจ้งเตือนเอาไว้การแจ้งเตือนของพี่น้องก็อาจสิบ่ ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ พี่น้องกด การแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เอาตัวที่สองเห็นแล้วนะครับ ตัวที่สองเห็นแล้วเป็นสามกับเก้านะครับเป็นสามกับเก้านะครับเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube ข่าวไทยบ้านของเฮานะครับ คันไปเห็น อยู่ทางช่องเพจ Facebook ก็สิเป็นช่องแอบอ้างนะครับเพราะว่าข่าวไทยบ้านบ่มีเพจ Facebook นะครับสิมีแต่ YouTube ให้พี่น้องติดตามทาง YouTube ด้วยครับเด้อ เป็นช่องหลักของพ่อเฮง พี่น้องท่านใด เคยติดตามก็สิฮู้จักนะครับ เพจ Facebook นี่สิมีแต่แค่แต่แค่ว่าเฮงรุ่งเรืองห้าเก้าช่องจริงนะครับต้องต้องมีคำว่าช่องจริงต่อท้ายนะครับเด้อ จังสิเปลี่ยนของแท้ นะครับ จังสิเปลี่ยนของแท้ พี่น้องที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมนะครับ พอเฮงอยากให้มาตามทางช่อง YouTube พี่ละจังค่อยเป็นของแท้แน่นอน บ่ซ้ำไผ นะครับ ตอนนี้ก็ ตัวเลขก็ได้สามกับเก้าแล้วนะครับรอตัวที่สามนะครับ รอตัวที่สามว่าจะเป็นตัวไหนนะครับสำหรับตัวเลขนะครับขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับทางช่องข่าวไทยบ้าน นะครับก็ถึงทางช่องหลักพร้อม ช่องเฮงรุ่งเรืองหาเก้า ช่องข่าวไทบ้านเป็นช่องอีกช่องหนึ่งเป็นช่องสำรองสำรองไว้นะครับ เพื่อพี่น้อง หาช่องทาง เฮงรุ่งเรืองบ่พอกับมาเบิ่งทางช่องข่าวไทบ้านก็ได้ แต่ว่าข่าวไทบ้านบ่มีเพจ Facebook ด้วยครับเด้อสิมีแต่ช่อง YouTube เท่านั้นนะครับ ก็มาลุ้นกันไปนะครับ ตัวเลขขึ้นมาครบแล้วนะครับ ตัวเลขขึ้นมาครบแล้ว โอ้ตัวเลขงามพี่น้องเอ้ย ตัวเลขงวดนี้งามพอเห็นคิดว่า มีโชคแน่นอน นี่สามเก้าสองนะครับ เต็มทั้งสามตัวแล้ว พี่น้องแคปเอาไว้เด้อครับเด้อ พี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องข่าวไทบ้านของเฮา แคปเอาไว้ กันลืมนะครับ แล้วก็หาไว้โลดนะครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดแล้วอีกบ่กี่มื้อ ก็เป็นมื้อประกาศผลสลากกินแบ่งแล้ว พี่น้องแคปเอาไว้แล้วก็ไปหาซื้อเด้อครับเด้อ งวดนี้พอเห็นกับมั่นใจว่าปู่เพิ่นต้องให้แน่นอน โชคใหญ่ โชคลาภใหญ่ เดี๋ยวพ่อเฮงจดใส่สมุดให้นะครับ จดใส่สมุดให้ งวดนี้ เอา งวดนี้เอาตามนี้ละเอา ครับ พ่อเฮงสิจดแบบนี้นะครับสามเก้าสอง ขันตัดก็จะได้สามเก้าสามสองเก้าสอง สามกับแปดตัวเดียวกันพ่อเฮงก็เลยใส่เพื่อไว้นะครับเกิดหาสามเก้าสองบ่ได้ก็หาแปดเก้าสองนะครับเด้อ หาสาม สามเก้าสองบ่ได้หาแปดเก้าสอง ได้แปดเก้าสองก็คือเอานะครับ แปดกับสามมักเป็นตัวเดียวกันคือเก้ากับหกนี่ก็มักเป็นตัวเดียวกัน เป็นโชคลาภเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานมีโชคลาภกับตัวเลขที่ลูกหลานขอนำปู่นี่ล่ะ ลูกหลาน แห่งทุกข์แห่งยาก เอฟ ซี ผู้เข้ามาเห็นมาชมก็ขอให้มีโชคลาภ ไปพร้อมกันเด้อครับเด้ออย่าลืมเลขปู่เด้อครับ เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับพอเห็นเชื่อ นะครับว่าปู่เพิ่นให้ พี่น้องที่เชื่อบ่เชื่อก็อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวพี่น้องเด้อครับเด้อ แต่ว่าแคปเอาไว้นำแน่ ไว้ถ้าเบิ่งเป็น ข้อมูลสถิติก็ได้กันพี่น้องท่านมีความเชื่อ แต่พอเฮงนี่เชื่อว่าปู่เพิ่นให้แน่นอน สำหรับโชคลาภในงวดนี้ งวดนี้สัญจรพร้อมนะครับ ทุกอย่างมีความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ละคนมีความเชื่อเป็นของตัวเองนะครับ พี่น้องสิเชื่อหรือบ่เชื่อพ่อเฮงก็บ่รู้ได้นะครับ แต่ว่าพ่อเฮงก็ได้เอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อันมีบุญต่อกันปู่เพิ่นก็คงสิให้โชคดีนำกันเบิดสุผู้สุคนเอาขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขๆกันหมานนะครับเด้อให้ร่ำร่ำรวยรวยงวดนี้ถูกหวยนำกันเบิดสุผู้สุคนกับตัวเลขที่ปู่เพิ่นให้ในมื้อนี้นะครับสามเก้าสองนะครับหรือว่าแปดเก้าสองสาธุเด้อปู่เด้อขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานส่องให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่นี่ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อลูกหลานขอเพิ่งบารมีปู่ขอให้ปู่อภิบาลประทานพรให้ลูกหลานมีแต่โชคดีมีโชคลาภนำกันทุกผู้ทุกคนสาธุสาธุสาธุ